สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามากินช็อกโกแลตดูไบนะฮะ อันนี้ก็คือยี่ห้อเดิมครับที่เดิมพิสตาชิโอนะครับพิสตาชิโอช็อกโก้นะครับช็อกโกแลตดูไบนะครับ หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขานะครับ
ไม่ใช่ทุกสาขา
ขอบอกเลยว่า
มันหมดเร็วมาก
เพราะว่าช็อกโกแลตดูไบเป็นไงรู้ไหม หายากมาก
หายากมาก มีแต่คนซื้อ
นี่ครับ อันนี้จะเป็นช็อกโกแลต อันนี้จะเป็นช็อกโกแลตดูไบ ข้างในก็เป็นเส้นคูนาฟ่ากับถั่วพิสตาชิโอ
มันกรอบอ่ะ เส้น แม่ทำไมเส้นคูนาฟ่ามันกรอบ
เส้นคูนาฟ่ามันกรอบ เฮ้ยเห็นไหม มันเหมือนถั่วพิสตาชิโอนะฮะ
เอากล้องมา กล้องมา เอากล้องมา เดี๋ยวจะโชว์เสียง
นี่ครับ ช็อกโกแลตดูไบ บอกเลยครับว่าหายากมาก หากินยากมาก